ครับและอีกหนึ่งสาเหตุของ รุ่น VX 700 หน้าจอไม่สว่าง หน้าจอ ติดแต่ลางๆ ตอนนี้เราเช็คเจอแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ไปแล้วล่ะคือ ตำแหน่ง R ตรงนี้ครับนี่ หน้าจอ R เดี๋ยวนะดู 804 R 804 100 โอห์ม ตัวนี้คือ หน้าจอไม่สว่างหน้าจอมืดๆหน่อย เดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปแล้วเราเช็คแล้วว่า R ตัวนี้มันขาด ก็เลยใส่ไปแล้วครับตำแหน่ง R 804 ของรุ่น VX 700 AV ครับ หน้าจอไม่สว่างหน้าจอออก มืดๆเปลี่ยน R ตัวนี้ครับ พอเราเช็คแล้ว R ตัวนี้ขาด ตอนนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเหลือ แต่ประกอบชุดหน้าจอกับชุด หน้าสไลด์อะ หน้าสไลด์แล้วก็ ใส่สายพาน แล้วก็จะประกอบเข้าเครื่อง เราจะมาลองอีกทีครับ VX 700 AV VX 700 AV หน้าพับมาหน้าสไลด์ แล้วก็จอมืดตัวนี้อาการจอมืด หน้า ไม่สไลด์ครับคือไม่ออโต้ แต่ตอนนี้ กลัวจะมีปัญหาเนี่ยสายพานมันเส้นใหญ่แต่มันสั้น หาสายพานไม่ได้มันตึงไป กลัวจะมีปัญหาคือ เข้าออกยาก เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องแก้ไขใหม่ แต่ตอนนี้ ประกอบ ลองหน้าจอก่อนว่ามันสว่างดีไหม โอเคครับเดี๋ยว นี่ครับแก้ไขแล้วครับผม ตัวนี้เด้อ ตำแหน่ง R 804 804 จะเป็นไฟหน้าจอ ไฟหน้าจอน่าจะใช่ พอเช็คแล้ว เดี๋ยวประกอบลอง หน้าจอก่อนครับ นี่ครับ ลองหน้าจอแล้ว เปิด หน้าจอสว่าง สวยงาม ใช้ได้ครับ หน้าจอสว่างแล้ว อันนี้ยังไม่ประกอบแค่ทดลองหน้าจอ เมื่อกี้ก่อนจะแก้ไข R ที่ว่านี่หน้าจอตอนนี้จะมืดมากเลย มองแทบไม่เห็น ตอนนี้กลับมาสว่างสวยงามแล้วครับผม ครับ จบ แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวลองประกอบหน้าสไลด์อีกที เพราะหน้าสไลด์ยังไม่ได้ประกอบ